คนไข้นะอายุหกสิบห้าปีเนาะเป็นเก๊าท์เนี่ยเรื้อรังมานาน สามสี่ วันเนี่ยปวดมากแล้วเดินไม่ได้เลยนะลองมาดูเนี่ยข้อเท้าเนี่ยอันนี้อันนี้ดูข้างซ้ายนี่ไม่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าไอ้นี่มันเป็นก้อนก้อนที่เกิดจากไอ้เก๊าท์ที่มันเป็นมานานแล้วเนี่ยตรงนี้แล้วตอนนี้ตรงนี้ขาเนี่ยบวมเลยเห็นไหม เนี่ยบวมมากเลย แล้วพอบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้บวมเดินลงน้ำหนักไม่ได้เลยต้องใช้ไม้เท้าเลยเนี่ยวันนี้มันต้องใช้ไม้เท้าแล้วตรงตรงนี้ก็เจ็บด้วยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็เจ็บด้วยนะตรงนี้ก็เจ็บด้วยเนี่ยหนึ่งที่สองที่แล้วตรงนี้บวมหมดเลยข้อเท้าทั้งหมดเลยนะ งั้นตอนนี้คือปัญหาคือเก๊าท์เนี่ยพอคุมไม่ดีนะมาดูที่มือนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเก๊าท์อีกเนี่ยก้อนเก๊าท์ อันนี้ก็เป็นก้อนเก๊าท์นะ ตรงนี้ตรงนี้ก็เก๊าท์อีกตรงนี้อีกนี่ตรงนี้ มีถอดเสื้อมานี่มีข้ออื่นอีกวะเนี่ย
มีมีแค่เดียว
นี่แขนเนี่ยเนาะโอเคเนี่ยแสดงว่าปัญหาหลักๆเนี่ยของคนไข้รายเนี่ยคือไม่สามารถจะควบคุมปริมาณยูริกเนี่ยได้ดี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาโรคเก๊าท์เนี่ยมันจะมีการรักษาอยู่สองระยะนะคือวันนี้ถ้าเกิดระยะที่แบบอักเสบเฉียบพลันแบบนี้แล้วก็ฉีดยากินยาอะไรเงี้ยมันจะได้หายปวดหายทรมานก่อนพอหลังจากหายทรมานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กินยาลดอักเสบไปประมาณสักสองอาทิตย์ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์เนี่ยจะต้องไปตรวจเลือด ต้องไปตรวจเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งค่าไตเป็นไงบ้าง สองก็คือไปดูปริมาณกรดยูริกว่าเป็นไงบ้างถ้าเกิดว่าค่าไตสูงยูริกสูงมันก็ต้องมากินยาต้องเลือกกลุ่มยาแล้วอันที่สามคือต้องไปตรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าปัญหาของการเกิดเก๊าท์แสดงว่ามันมีสารยูริกเนี่ยในร่างกายเนี่ยสูงซึ่งสารยูริกที่จะสูงได้มันเกิดจากสองกระบวนการอันที่หนึ่งหลักๆเลยคือว่ากินเข้าไปเยอะแล้วร่างกายไม่สามารถมีเอนไซม์ที่จะมาไอ้มันไปย่อยสลายตรงนี้ออกมาเยอะทำให้มียูริกเยอะในร่างกาย กับอันที่สองคือ ไตไม่สามารถที่จะขับยูริกเนี่ยออกมาได้เพราะฉะนั้นยามันจะมีสองกลุ่มเพราะฉะนั้นการตรวจปัสสาวะยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเป็นการแยกว่า ปัญหาคือไตมันไม่สามารถขับมาได้หรือว่าเกิดจากร่างกายที่มันสร้างมาเยอะ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้การรักษาสอง สองระยะเลยนะก็คืออันที่หนึ่งก็คือตอนนี้อักเสบปวดก็กินยาฉีดยาตรงตรงนี้ให้ก่อนพรุ่งนี้มันก็หายปวดละแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาคืออย่างนี้เลยคนไข้เนี่ยพอหายปวดก็หนีแล้วไม่มารักษาต่อเนื่องและปัญหาจุดจบของเก๊าท์คือไตวาย นะอันนี้อันนี้ผมบอกเลยนะจุดจบของเก๊าท์นี่คือไตวายเพราะว่าวันนี้ขนาดที่ผิวหนังต่างๆตามข้อต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ตกตะกอนเต็มไปหมดแล้ว แล้วเสร็จแล้ว ที่ไตเนี่ยมันเป็นตัวกรองเพราะฉะนั้นไอ้พวกไตมันก็จะเกิดเป็นนิ่วเกิดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเป็นหินปูนไปเกาะที่ไตสุดท้ายสุดไตไม่ไม่สามารถทำงานได้ก็เป็นไตวายแล้วนั่งฟอกไตนี่นั่นจริงๆการรักษาพวกนี้ต้องหนึ่งก็คือกินยาฉีดยาลดอักเสบอันที่สองคือต้องควบคุมไม่ให้ยูริกมันสูงคือปกติต้องให้น้อยกว่าหก นะ โอเคเนาะ ตรวจอัลตราซาวน์เนาะที่บริเวณของข้อเท้าเนี่ยจากอัลตราซาวน์เนี่ยมันดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ใน ในข้อ เนี่ยสีดำๆเนี่ยเป็นน้ำนะเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกก่อนนะฮะเอียงนิดนึงนะ
เป็นน้ำที่
เนี่ยนะตอนนี้ดูดน้ำออกมาเนาะเอาแคมมาดิ เนี่ยสีเนี่ยเป็นเป็นตะกอนขุ่นขาวเลยนะเนี่ยปกติมันสีเหลืองใสถ้าเกิดเป็นน้ำตอนนี้มันเป็นสีนมเลย ใช่ไหมเป็นขาวขุ่นขาวขุ่นนี่คือตะกอนของยูริกที่มันมาตกตะกอนแล้วก็บวกกับน้ำที่อยู่ในข้อตรงนี้อันนี้เป็นสีขาวบางคนนี่ขาวเลยนะ เป็นเหมือนกับช็อกเลยนะเนี่ยเนี่ยชัดเจนนะเนี่ยเกิดจากเก๊าท์ เสพเข้าไปที่ข้อเนาะ อันนี้เราฉีดยาลดอักเสบกลับเข้าไปนะ มาทำความสะอาดนี่กัน น้ำปุ่งเลย